คันนี้เป็นคันที่เพิ่งเสร็จล่าสุดเลยเสร็จเมื่อวาน
เพราะว่าเป็นธีมของรถค่ะ
โอ้อยากเห็นรถเลย
เรารถมาโชว์ด้วยเหรอ
ใช่
ทำอะไรอยู่ครับ มีบูธเยอะแยะมากมาย มีคนเยอะแยะมากมายเลยพี่มีแฟนยังครับ สัมภาษณ์อะไรไม่ได้แล้วออเลยไปโดนหมดแจ๊สนี่เบาะนิ่มไหม
นิ่มพี่
แล้วโช้คดีไหม
โช้คดีพี่
แล้วกระจกเราเนี่ยฟิล์มดำไหม
ใสปิ๊งเลยพี่
อ๋อชอบโชว์ชอบโชว์
ฝากไว้ด้วยนะคะกับ Honda บางเขนค่ะ
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ PTG Entertainment นะคะ
ที่ผมอะเพิ่งมาถึงครับไม่ได้รู้เรื่องการอาศัยอยู่ในบ้านดีๆแบบนี้และนี่คือสภาพของคนที่ได้พักบ้านดีๆนะครับ
3:28 a.m.
โคตรเย็นอ่ะแล้วมันจะว่ายังไงวะเนี่ย เหมือนคนไม่ได้พัก
มันเป็นบ้านที่สนุกมากใช่ป่ะมันมีกิจกรรมเยอะอย่างเมื่อวานมีกิจกรรมทำอะไรบ้าง
เล่นน้ำกินหมูกระทะกินบาร์บีคิวคือเขาจะมีหมูกระทะให้มีบาร์บีคิวให้มีร้องคาราโอเกะ
กินหมูกระทะทำไมดูแห้งๆครับผม
หมูหมักเหล้า
หมูหมัก
ที่บ้านนี้มีอันนี้ด้วยยูนิคอร์นอ่ะ
เฮ้ยแต่ยูนิคอร์นนี่ไม่เหมือนที่อื่นนะนี่มันว่ายแปลกๆนะ ดูดิ
กับหัวว่าย
อ๋อแต่นี้มันก็คล้ายๆกันแต่ขนาดใหญ่กว่า
ใช่บ้านหลังนี้จะใหญ่กว่าคือห้องนั่งเล่นจะใหญ่กว่ากิจกรรมใหญ่กว่า
ก็ดูใหญ่กว่าจริงป่ะดูไพ่ดิมันใบเล็กๆที่ไหนอะ
สักแมตช์วะล่ะ
ดูตื่นเต้นกับอะไรแบบเนี้ยความสนุกของบ้านในช่วงกลางวันครับ
รู้เลยจิงโจ้แพ้
โอ้แพ้พี่มันต่อยมันเล่นเป็นเลยผัว
มันไม่เป็นแล้วผมเลือกตัวผมไม่ได้เลือกด้วย
ขนาดยังไม่รู้นะว่าใครเป็นจิงโจ้รู้เลยว่ากา
เฮ้ยเหี้ยจะตายแล้วตายเลย
เอาหมดเอาให้หมดเอาให้หมดเอาให้หมด
นี่ไงนี่ไงโอ้โหเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะ
นี่ไง นี่ไง ฝึกเยอะหนุ่มเกินไป
โอ้โหสองบาทตาย
ที่นี่ชื่อว่า
DEMU Pool Villa ครับ
หนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม เราไปคาเฟ่ก่อน
The Park ครับ
คาเฟ่เหรอ มีอะไรอร่อยที่คาเฟ่นี้
วันนั้นผมไปผมมีกินเค้กกับกินน้ำแต่ว่าวันนั้นผมไปแบบแห้งเหมือนแบบนี้เลยครับ
แบบนี้
แบบนี้เลยแต่ผมเดินเข้าไปปุ๊บพี่มี ตี้ไหม
เฮ้ย เราเป็นคนที่ชอบกินแอลกอฮอล์เพราะอะไรอยากรู้
แอลกอฮอล์มันทำลายตับไม่ได้ทำลายใจ
เรากำลังจะไปงาน Honda Fest 2024 ซึ่ง
ครับ
Honda Fest เนี่ยจะเป็นงานที่รวมตัวของเหล่าแฟนคลับ แล้วก็ตัวยง พวกที่เขาชื่นชอบรถยนต์ Honda มารวมตัวกัน แบรนด์เดียวเลย
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศใช่ แล้วมันก็จะมีการแต่งรถเขาก็จะเอารถเนี่ยมาโชว์ ไม่ว่าจะเป็นการแต่งซิ่ง การแต่งสวยงาม การแต่งแบบน่ารัก การแต่งสติ๊กเกอร์ สารพัดอย่างเลย ก็จะมารวมตัวกันที่นี่ แต่
ต้องมีสาวๆ
เฮ้ย มีอยู่แล้ว
สาวๆขับ Honda ก็เยอะนะ
วันนี้ก็คือคนที่ชอบ Honda เนี่ยมันเป็นงานอีเวนต์ส่งท้ายปีด้วยใช่ไหมพี่แพม
ไม่ใช่ว่าทุกคนจะเข้าได้นะ เขาจะต้องมีการคัดเลือกรถที่จะเข้าไปจอด เราจอดได้ประมาณ 800 คัน คนที่จะถูกคัดเลือกเขาก็จะส่งรูปเข้าไป
รูปรถเหรอฮะ
ใช่รูปรถที่เขาแต่งแล้วเนี่ย
ก็ดูจากความจริงจังแล้วอ่ะทุกคลิปเลยที่เราไปงานไม่ว่าจะไปแข่งรถหรือไปไหนเนี่ย พี่แพมไม่เคยใส่เสื้อ Honda เลย แต่งานนี้ใส่เสื้อ Honda บางเขน แสดงว่างานนี้เป็นงานที่จริงจัง
เราเป็นสปอนเซอร์แล้วก็ทีมงานเราก็ทำเสื้อออกมาไง ก็เลยแบบอยากให้ใส่พร้อมๆกันหลายๆคน
เคยมาแล้วห้ามอ่าน ร้านนี้ชื่อร้านอะไร
Silver Cafe มันอยู่ใน The Park อะ
ถ้า signature ตอนนี้จะเป็นตัวกาแฟดำนมโอ๊ตครับมีทั้งเย็นทั้งร้อนนะครับขายดีก็จะเป็นมี Pink Lady ครับ แล้วก็ยูสุฮันนี่เจอรี่ครับ
โซดาสองน้ำเปล่าหนึ่ง
ไม่ใช่ ไม่ใช่
กินแล้วจะหลับดีอะ
ถ้าอยากได้กาแฟดำกว่านี้พี่มีแอฟริกาโน่ไหมฮะ
ผมเติมถ่านให้ ถ้าเป็นกาแฟน้ำผลไม้เราจะทำใส่คั่วกลางนะถ้าเป็นกาแฟนมก็จะใส่เป็นคั่วเข้ม
แต่ถ้าเอาเผ็ดนะต้องเป็นคั่วกลิ้ง
กินเลย เราจะเริ่มจากการลองชิมกล้วยก่อนนะครับ
ทำหน้าคาราเมลดีชอบ
อย่างอื่นไอ้ตรงไอติมมึงไม่ชม มึงชมคาราเมล ท็อปก็มีขาย
ก็แต่ไอติมมันเพลินนะหมายถึงว่าพอกินไปเรื่อยๆมันก็กินไม่หยุดเลยนะ
ก็ดูไม่ออกไงว่าอร่อยอ่ะ ต้องพูดไง
เกลียดปะเนี่ยเอาจริง
กินอยู่กินไม่หยุดเลยเนี่ย
เกลียดใจเลย
สตรอเบอรี่
อันนี้เป็นสตรอเบอรี่ครับ มันเอามา
หนึ่งสองสามพร้อมกัน
อ๋อเขาบอกพร้อมกันอร่อยอยู่พร้อมกัน
นี่ครับอันนี้เขาเรียกอะไรวอฟเฟิลเหรอ อันนี้น่าจะเวฟประมาณ 20น่าจะอบประมาณ 24.25 วินาทีด้วยความร้อนที่ประมาณ
300,000 องศา
น้อยไปเปล่า
เจนได้กลิ่นพิซซ่าไหม อุ๊ยร้านสวยมาก
เพิ่งเคยขึ้นมา
นะ
ไม่ค่อยดื่มแอลกอฮอล์
ไม่ดื่มนะแอลกอฮอล์เป็นสิ่งไม่ดีใช่ไหม
จะ 365 วันผมก็กินเหล้าไปแล้ว 360 วัน
และแล้วก็ถึงเวลาอาหารกลางวันของเรา ตอนนี้เราอยู่กันที่เดอะพาร์คเขาใหญ่ครับ เดี๋ยวเรามาดูเมนู อันนี้มีเบอร์ริโต้หมู
อะไรนะเบอร์นะ
เบอร์ริโต้หมู สเต็กหมู pork chop คุโรบุตะ แต่ว่าที่มันแบบเหนือกว่าที่อื่น คือปกติมันจะมากับ fries ใช่ป่ะ fries ก็คือเฟรนช์ฟรายใช่ป่ะ แต่อันนี้มากับ
กล้วยทอดกล้วยฉาบ
แต่ไม่รู้ว่านึ่งฉาบหรือว่ายังไง ต่อมาก็จะเป็นซี่โครงหมูบาร์บีคิว
ที่เล็งไว้คืออันนี้
ใช่
พิซซ่า Hawaiian อันนี้น่าจะเป็นทีเด็ดมัสมั่นกับ
โรตี
แป้งโรตี คือจะบอกว่าจากในรูปในเมนูกับหน้าตาอาหารที่มาเสิร์ฟคือเหมือนกัน น่ากินอย่างกับรูปไปเร็วมากสเต็ก
เฮ้ยมันนุ่มมาก
ใช่ใช่
หอมด้วย
สเต็กเหรอ
แลกกันแลกกับอะไรพิซซ่าหมูว่าเขาห้ามกินดิบ
ครับ
ระวังหูดับนะ
ฮะ
หูดับปะ
อะไรนะ
เขาว่าคนจุใหญ่เสียงเล็กจริงปะ
จริงไม่จริง งมงายเรื่องแบบนี้ใครจะไปบ้าเชื่อไอ้มาเห็นชิปกระเดวปะล่ะ nonsense สุด
nonsense เนี่ยมันมีคำเล็กกว่านี้ไหมรุ่นเนี้ย
เครื่องบินรถมารถไฟปูนปูนเก่งมากอย่าอมข้าวนะ อมตีด้วยช้อนนะ มา น้องภูน้องภูหมดยังครับอ้าปากไหนดูดิอมข้าวหรือเปล่า
มีอยู่ครับ
อ๋อ ก็เรียบร้อยแล้วมื้อกลางวันของพวกเราก็อร่อยทุกอย่างเลย ก็ขอบคุณเดอะพาร์คเขาใหญ่นะครับ ก็สำหรับเจนมื้อนี้ที่อร่อยก็คือบริโต้หมู แล้วก็สเต็ก pork chop หมูอร่อยมาก พี่แพมอะไรอร่อย
ซี่โครงค่ะ
ซี่โครง
ชุ่มฉ่ำอร่อยมาก
โอเค
กะหรี่ปั๊บกับหมูนิ่ม
ไม่ใช่กะหรี่ปั๊บเขาชื่ออะไรเขาชื่ออะไรซาโมซ่าไก่อาหาร
ชื่อเมนูอะไร โอ้ยไม่ใกล้เคียง
ของชาวอินเดียเสิร์ฟคู่กับอาจารย์นี่นะครับ เมนูนี้อร่อย
ซาโมซ่า
ซาโมซ่าไก่
อ๋อเออรสชาติมันเหมือนอาหารอินเดีย
และอันนี้คือแกงไก่อินเดียเสิร์ฟพร้อมข้าวบาสมาติหรือแป้งโรตี
ถือว่าเป็นอาหารอินเดียที่ไม่แย่นะ ปกติอาหารอินเดียมันจะจืดเผ็ด
กลิ่นแรง
ใช่กลิ่นแรงแต่เนี่ยทำออกมาถูกปากคนไทย
ก็ขอขอบคุณเดอะปาร์คเขาใหญ่นะครับสำหรับเมนูอาหารสำหรับวันนี้อิ่มมากๆอิ่มมากๆแบบบางอย่างเหลืออย่างเงี้ยเดี๋ยวเราก็จะใส่ห่อกลับไปกินต่อ เพราะว่าวันนี้ตอนเย็นเรามีอีเวนต์อีเวนต์อะไรเอ่ยตะแดง
Honda Fest 2024 เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าอีเวนต์เนี้ยเขาทำอะไรกันบ้างสำหรับผู้ที่ชื่นชอบรถยนต์ Honda
แล้วเรามาดูกันครับว่าคนคนนี้เขาจะทำประโยชน์อะไรบ้าง
ต้องทำประโยชน์ด้วยเหรอ
Don't forget to subscribe and hit the bell for PTG Entertainment Channel.
เห็นรถสวยมากเลย แล้วน้องเขาทักว่าทำไมคันนี้พวงมาลัยซ้าย ก็เลยบอกว่าเข้าไปถามเจ้าของเองเลยไหม
เข้าจากอเมริกาครับ
ทั้งคันเลยเหรอ
ใช่ครับทั้งคัน
แล้วเครื่องก็คือวาง
ไม่ใช่ครับทำเองหมดครับทำใหม่หมดครับ
ทำใหม่นี่คือทำในเมืองไทย
ใช่ครับ
เอา body เข้ามา
เอา body เข้ามาเป็นรถ standard ตอนเดิมๆเอาเข้ามาครับ แล้วก็มาทำรื้อใหม่หมดเลยวางเครื่องใหม่หมด
ใช้งบประมาณไปสักเท่าไหร่
ประมาณล้านหนึ่งครับ
1 ล้านภู
body ประมาณเท่าไหร่ครับพี่
4-5 แสนนะครับสักประมาณ5 แสนได้วิ่งปกติครับรถมีทะเบียนครับ
ภายนอกดูคลาสสิกเก่าๆดูเครื่อง
ได้ครับเครื่อง K24 ครับก็ของแต่งหมดนะครับทุกอย่างทำคือรื้อใหม่หมดนะทั้งหมด
ทำไมพี่ถึงสนใจเอารถเก่ามาแต่งครับผมทำไมถึงแบบไม่ใช้รถใหม่
ทำแต่รถเก่าอยู่แล้วครับคือถ้าคนในวงการรถเขารู้จักผมทุกคนนะครับ
ให้พี่เขาแนะนำตัวไหมครับว่าพี่เขาชื่ออะไร
ชื่อออสโรตารี่ครับผมทำรถพวกอย่างเงี้ยทำทั้งหมดอยู่12คันครับ Honda ผมทำคันนี้คันแรกครับธรรมดาผมไม่เคยทำผมทำ RX-7 ทำ Skyline ทำ 200 SX ทำ Mark II 12 คันนะครับคันนี้เป็นคันที่เพิ่งเสร็จล่าสุดเลยเสร็จเมื่อวาน
เดี๋ยวผมให้พี่ฝากธุรกิจช่องทางการติดตามนะครับผม
ผมมนตรีบุรัตนากรครับภาษาอังกฤษนะครับแล้วก็ TikTok ออโรตารี่ครับ
ขอบคุณค่ะ
ใครอยากดูรถเฟี้ยวๆเจ๋งๆของพี่เขาตามไปดูได้นะครับผม
ป้าภูเดี๋ยวเราลองเดินวนตรงนี้นั้นจะเป็นบูธสปอนเซอร์แล้วเดี๋ยวเราไปดูว่าหน้าบูธสปอนเซอร์น่าจะมีรถสวยๆอยู่เราไปดูคันไหนที่ภูชอบเราลองไปถามเจ้าของเขาดูเขาแต่งไปเท่าไหร่
เฮ้ยอันนี้มีถ้วยรางวัลด้วย
เรามาดูใกล้ๆว่าเขาได้รางวัลอะไรน่าจะเป็นรางวัลของปีที่แล้ว 2023 จากงาน Honda Fest เรานี่แหละ
เพราะอันนั้นของปี 23 แสดงว่าปี 24 ที่จัดนี้ก็ต้องมีประกวดรถด้วยเหรอครับ
เดี๋ยวเราเจอผู้จัดแล้วพี่จะถามให้ว่าวันนี้เขามีรางวัลอะไรกันบ้าง
ถ้าจะพูดถึง Honda Fest ก็คือเหมือนว่าเป็นงานรวม Honda มากกว่าครับที่แบบว่าเป็นงานสิ้นปีจัดประจำปีอะไรอย่างงี้ ใช่แล้วก็คือก็จะมีตามบูธต่างๆ ให้เดินเริ่มสนุกกันมีรถโชว์กิจกรรมต่างๆ อะไรอย่างเงี้ยครับก็แบบมีอาจจะมี burnout บ้างมีรันเวย์แบบเราขับให้แบบ พิธีกรดูอะไรอย่างเงี้ยมีการแจกรถด้วย
แจกรถด้วย
ใช่ทุกปีอะไรอย่างเงี้ยครับ
แจกรถทุกปีเลยค่ะ
ฝากพี่เชิญชวนคนที่ขับ Honda มาร่วมกิจกรรมนี้ด้วยกันหน่อยครับผม
ก็มาร่วมกันสนุกกันได้กันเยอะๆครับพอดีถ้าขับ Honda แน่นอนว่าเพื่อนเยอะแน่นอน <laughs> นะครับก็คือจะมีงานจัดไม่ว่าจะเป็นของ Honda Fest HTH เนี่ยหรือว่างานต่างๆ ก็มีให้เที่ยวตลอดของ Honda Fest นะครับจะมีทุกสิ้นปีมีทุกปีเลย
ของกิน แล้วก็ ดนตรีบรรยากาศแบบนี้นะคะฝากด้วยค่ะ
เมื่อกี้น้องบูเขาสงสัยว่ามีถ้วยรางวัลตั้งอยู่เนี่ยมันเป็นของปีที่แล้ว
ใช่
ปีนี้มีรางวัลอะไรอีกไหม
ปีนี้คือถ้าจะมีรางวัลจะมีทุกปีแล้วจะมี แบ่งเป็นเฉพาะรุ่นเนาะก็คือจะมีพวก King of Civic King of Baga Lookbook ทุกรุ่นน่ะจะมีถ้วยของตัวเองอยู่แล้ว
แล้วเขาจะประกวดยังไงครับ หมายถึงว่าก็จอดไว้อย่างนี้แหละ แล้วเขาเดินตรวจ
เขาเดินเลือกว่าชอบคันนี้ใช่ประมาณนั้นครับผม
ให้พี่ฝากช่องทางการติดตามของพี่หน่อยครับ
ก็ถ้าติดตามก็ช่องทางเนี่ยครับ Squad Service Center นะครับผมก็ add LINE @SquadServiceCenter หรือว่า Squad BAK ได้เลย แล้วก็ติดตามใน YouTube Squad Service Center เหมือนกัน แล้วก็ TikTok ก็ Squad Service Center ครับ ติดตามได้หมดเลย
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
เราเดินผ่านคันนี้ แล้วเราก็รู้สึกว่าเมื่อกี้เราอยู่ตรงนู้น เราเห็นไฟแลบแป๊บแป๊บเขาสงสัยน้องภูสงสัยว่าไฟอะไรมันแลบขึ้นมา
ก็ไฟจากท่อไอเสียครับเราจูน backfire ขึ้นมา เพื่อทำเป็นรถ entertain ไว้ไปงานรถไปอะไร สร้างสีสันในงานอะไรประมาณนี้ครับ ไฟจากเครื่องยนต์ที่เราจูนน้ำมันเข้าไปเนี่ยครับ มันก็ไม่ได้มีอย่าง
หน่อย
ใช่ครับ
ก็คือ
พาชมรถ
คันนี้เอาท่อไว้ข้างหน้าเหรอพี่
ก็เอาท่อขึ้นข้างบนครับ เวลาเล่นอะไรมันจะเห็นไฟชัดเจนเลย
ไฟเนี้ยย่างไก่ได้เลยนะ
ย่างได้ครับร้อนค่อนข้าง
ร้อนมากเอามือไปแตะไม่ได้
ร้อนเลยครับ
ทำให้ดูได้ไหมพี่ เสียงดังวะเนี่ย
มันร้อนมาก เมื่อกี้เขาไม่ค่อยเห็นไฟเพราะว่ามันยังสว่าง
ใช่ใช่ต้องรอ
จริงๆพวกเนี้ยเขาจะโชว์ในตอนดึกๆ
ใช่ใช่ครับ ก็ค่ำๆหน่อยมันจะเห็นไฟชัดกว่าครับ
ผมลืมถามว่าพี่ชื่อพี่อะไรนะครับผม
เบอร์ดี้ครับ
ผมก็อยากให้พี่อธิบายให้ฟังหน่อยว่าเสน่ห์ของงานเนี้ยคืออะไรบ้างทำไมคนที่ขับ Honda ต้องมางานนี้ครับ
ก็มันเป็นงานรวม Honda ที่เยอะที่สุดในอาเซียนนะครับ แล้วใช่ในอาเซียนเลย เพราะว่าผมกล้าพูดว่าในเอเชียไม่มีงาน Honda ที่ไหนรวมรถเยอะเท่า Honda Fest แล้ว
เรียกว่าใหญ่ที่สุดในประเทศไทย
ใหญ่ที่สุดแล้วก็เยอะที่สุดแล้วก็รถสวยๆเยอะที่สุด ช่องทางการติดต่อเพจ Stand on Tour ครับ หรือเพจมหานครได้เลยครับ แล้วก็อีกเพจหนึ่งเป็นเพจด็อกเตอร์คาครับ เข้าไปติดตามกันได้ครับผม
มาเดินเล่นเหรอวันนี้
มาเข้าร่วมงานค่ะ เข้าร่วม
แล้วแต่งชุดคอสเพลย์นี่เพราะว่า
เป็นธีมของรถค่ะ
โอ้อยากเห็นรถเลย
แต่ว่าเรารถมาโชว์ด้วยเหรอ
ใช่
อยู่ตรงไหนเอ่ย แสดงว่าเขาเอารถมาโชว์ด้วย
ใช่ค่ะ
แล้วก็เข้ามาเดินชมงานด้วย อะไรเป็นสิ่งที่ทำให้เรารู้สึกว่างานนี้มีเสน่ห์แล้วอยากจะมา
รถทุกคันนะคะมันมีเสน่ห์ของทุกคันอยู่แล้ว ก็เลยอยากมาชมความสวยงามของรถแต่ละคันนะคะ
เดี๋ยวผมขอให้พี่สองคนฝากช่องทางการติดตามของตัวเองไว้ด้วยครับ ฝากวาร์ปไว้หน่อย
IG นะครับพอนสึ_civicfd นะครับผม
พี่แพมผมรู้แล้ว ในงานนี้มีอีกหนึ่งอย่างที่น่าสนใจ ผมเจอแล้วพี่ ไอติมฟรี
มันใช่รถไหม
มาเอาไอติมครับพี่
เขาแจกฟรีเหรอเขาใจดีจังเลย
แจกฟรี สปอนเซอร์ของรถคันนี้ครับ
โอ้ย
อันนี้เราได้ฟรีจากเจ้าของรถคันนี้ ขอบคุณนะครับครับ เขาบอกให้ไปตรงนู้นได้แล้วเธอมองอะไรอยู่ตรงเนี้ย
ดูรถครับพี่
อ๋อรถสีดำ
ชอบดูรถสีขาวทำอะไรอยู่ครับ
กำลังให้ลูกค้ากดไลค์เพจค่ะแล้วก็ add ไลน์แล้วก็จะแจกสติกเกอร์
ไลน์พี่อะ
ไลน์ของทางบูธค่ะ
อ๋อไลน์ทางบูธ
ใช่ค่ะแล้วก็จะมีให้เล่นเกมตอบคำถามเพื่อเอามาแบบว่าลุ้นรับของรางวัลเป็นแก้วค่ะ
แถวยาวขนาดนี้คนรอจีบเยอะเลย
โสดค่ะ
โอ้ยโสด ฝากวาร์ปหน่อยครับพี่
IG นะคะ AQUIIZ ค่ะ Facebook ก็ CHONNIKAN เป็นวรรค PANSUK ค่ะชนิการเป็นสุขค่ะ
ขอบคุณครับ เดี๋ยวเรานะครับจะไปคุยกับผู้เชี่ยวชาญที่บูธข้างๆเรากันดีกว่า สวัสดีครับ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ ผมขอถามว่าเห็นในงานเนี่ยมีบูธเยอะแยะมากมาย มีคนเยอะแยะมากมายเลยพี่มีแฟนยังครับ โอเคครับ
ใช่
อันนี้คือบูธของพี่นี่มีกิจกรรมอะไรครับผม
ก็วันนี้จะมีกิจกรรมเข้ามาสแตมป์นะคะแล้วก็แจกเป็นสติกเกอร์ แล้วก็กดไลค์กดแชร์เพจค่ะ
น้ำมันเครื่องนะคะ แล้วก็
ลื่นไหมน้ำมันเครื่องเนี่ย
ก็ลื่นพอตัว Speed Oil นะคะเป็นของ S9 นะคะน้ำมันเครื่อง
ค่ะแล้วก็มีโชว์ของ Silver นะคะมีทั้งสายแต่งซิ่งแล้วก็สายที่เป็นแบบพ่อบ้าน
ฝากวาร์ปหน่อยได้ไหมครับ
FB นะคะมิ้นท์นิรพัฒน์นะคะพิมพ์ภาษาไทยได้เลยมิ้นท์แล้วก็คำว่านิรพัฒน์แล้วก็ IG นะคะ MINT แล้วก็ NIR อย่าลืมน้ำมันเครื่อง Spirit Oil นะคะแล้วก็ช่วงล่างของ S9 เราก็มีด้วยนะคะพวกโชว์พวกอะไรอย่างเงี้ยก็ผ่านมาก็แวะเข้ามาดูได้นะคะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปคุยกับเขาว่า
ผมให้พี่เปิดเลย
เปิดก็คือวิ่งไปต่อย
ไม่ใช่ผมให้พี่นำเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแนะนำตัวชื่ออะไรครับ
มิ่งฟ้าค่ะ
เป้ค่ะ
มาเป็นพริตตี้อยู่ที่บูธไหนครับ
นี่เลยค่ะพี่อ่านออกไหมคะ
อ่านนะครับ
สายตาไม่ค่อยดี
ทำไมตา
ผมก็ไม่ค่อยดี
ทำไมตากูเกเรเลยวะ
บอสซ่าเลซิ่งค่ะ
นี่แหละค่ะคันนี้เลย
คันนี้ก็คือมาโปรโมทรถคันนี้2คน
ใช่แล้วค่ะ
ถ้ามีคนเดินผ่านมาเราจะบอกเขาว่าโปรโมทว่าอะไรสมมติ
ไม่ก็อยากจะให้ดูว่าพี่คะสวยไหมคะก็คือแบบว่าเป็นคลาสสิกแต่ว่ามีสไตล์อะค่ะ
พูดถึงรถแหละ
พูดถึงรถไงว่าเป็นรถคลาสสิกแต่มีสไตล์ค่ะ
พูดคำว่า Honda บางเขนที่เป็น character ตัวเองที่สุดเป็นคนเรียบร้อยเหรอ
เรียบร้อยค่ะ Honda บางเขนค่ะ
กูจะวูบ
ขอแบบว่าเรียบร้อยเรียบร้อยฝากไว้ด้วยนะคะกับ Honda บางเขนค่ะ
ตอนนี้ IG ต้องบอกว่าทั้ง IG แล้วก็ Facebook ปิวนะคะเป็น Facebook ก็พิมพ์ภาษาไทยได้เลยค่ะว่ามิ่งฟ้าชุติยาพัฒน์ค่ะแล้วก็ถ้าเป็น Instagram ก็มิ่งฟ้าจุดมิ่งฟ้าเป็นภาษาอังกฤษ MING
ยังหาเจออยู่
MINGFA อันใหม่ค่ะผู้ติดตามมันมี500คน
น่าสงสารเขานะครับ add ไปเพื่อนก็คิดว่าเป็นเฟซปลอมอีก
ใช่ก็คนที่เคยติดตาม Instagram มันเก่าเขามาจับหนูแล้วเหรอมีรถที่เขาแจกอยู่ด้านในค่ะ
เขาแจกคันนี้ อ๋อ
แต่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 
เอาเป็น IG ก็ได้ค่ะ POOPAENARAT ค่ะ ปูเป้นารัตค่ะ
อ๋อปูเป้น่ารักขอบคุณมากครับยังไงไว้เจอกันครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ชื่อมาร์คครับพี่
มาจากขอนแก่น
ครับ
ขับรถ Honda เหมือนกันป่ะฮะ
ใช่ครับ ขับ Honda Jazz
เครื่องยนต์1,500เราเพิ่มมากี่ล้านแรงม้า
ไม่ถึงล้านมั้งพี่
เหรอ
เม็ดดีกว่า
เป็นล้านเม็ดเลยเหรอ
ใช่
แล้วมึงออกมาได้ยังไงเนี่ยตอนเนี้ย
นี่ก็หลบๆอยู่เนี่ยพี่
มาร์คมาใคร
มากับพวกเพื่อนพี่
จีบคนไหนอยู่
ไม่รู้เหมือนกันพี่เขาจีบผม
ขับแจ๊สแล้วมีดีอย่างนี้นี่เอง
อยากหา inspiration ใหม่ๆพี่การแต่งรถอะ
แต่งอะไรไปบ้างแล้วครับ
กี่บาทกี่บาท
เยอะอยู่นะพี่ถ้าบอกก็โดนนะพี่
โดนอีกแล้วไอ้นี่สัมภาษณ์อะไรไม่ได้แล้วออนอะไรไปโดนหมดแจ๊สนี่เบาะนิ่มไหม
นิ่มพี่นะ
แล้วโช้คดีไหม
โช้คดีพี่
แล้วกระจกเราเนี่ยฟิล์มดำไหม
ใสปิ๊งเลยพี่
เหรออ๋อชอบโชว์ชอบโชว์ขับแล้วดึงหน้าไง
ใช่พี่ดึงหน้าเลย
ไหนลองดึงหน้าให้ดูที
ก็อย่างนี้เลยพี่
เย้
คือไม่ได้ไม่หันนะพี่
ฝากช่องทางการติดตามหน่อยว่าถ้าอยากเจอมาร์กเนี่ยต้อง add ไปที่ไหน
อ๋อ IG ก็ได้พี่
IG
SIKHARET ครับ แล้วก็ _MARK ครับ
ซิคเลตมาร์ค
ใช่ครับ
ปกติตอนนี้ทำอาชีพอะไรฮะ
อยู่ศูนย์รถยุโรปพี่
แต่ชอบ Honda Jazz
ใช่ใช่ใช่
อันนี้ร้านก๋วยเตี๋ยวป่ะ เป็นร้านก๋วยเตี๋ยวที่คนต่อแถวยาวมาก
รอก๋วยเตี๋ยวพี่
รอก๋วยเตี๋ยวอร่อยไหม
ยังไม่ได้กินเลย
เอาเหรอ
เพื่อนอยากกินพี่
เป็นเพื่อนเขาป่ะ
ไม่รู้จักมัน
เพื่อนผมหมดเลยพี่ตรงนู้น
เอาเหรอเหรอมางาน Honda Fest ทำไม
ว่างครับขับ Civic FD อยู่
ว่าแล้วต้องเป็น Civic ขับ Civic ก็ได้อะไร
มีเพื่อนครับก็มีรับเพื่อนอย่างเดียว
เดียวสาบาน
ขอดูหน้าเพื่อนหน่อยได้ไหม
อ๋อนี่เพื่อน
เนี่ยเหรอที่คอยไปรับไปส่งอ่ะ
ผมไม่รู้จักมัน
ม.6 ซื้อ Civic
ของแม่ครับขโมยมา
อ๋อแล้วแม่มาป่ะ
ไม่ได้มา
เอ้ยแล้วมึงไม่กินเลยเหรอก๋วยเตี๋ยวอ่ะเขาแซงมึงไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวค่อยไปร้านเอาเองฝากติดตาม IG ครับ sorawit._p ครับ
IG UNIGWTCORN.
อ๋อยูนิคอร์นขอบคุณมากนะครับ
ครับ
ขอให้มีความสุขการขับ Honda นะครับ วันนี้ก็เป็นถึงช่วงท้ายๆแล้วของเรานะครับที่อยู่ในทริปเขาใหญ่ ต้องให้คนที่เขาอยู่ 2 วันนะ recap อยู่กี่วันอยู่กี่วัน
อยู่วันครึ่ง
อีกครึ่งวันหายไปไหน
นอน
เป็นคนที่นอนเยอะที่สุดในทริปนี้นะ ตื่นสายสุดด้วยนะ
แล้วกูตื่นสายตรงไหน ยังไม่เกิน 11โมงก็นับเป็นเช้าหมดอ่ะ
ความรู้สึก 2 วันนี้เป็นยังไงบ้างให้คนที่อยู่ 2 วันสรุปก่อนเอาตั้งแต่วันแรกก็ได้นะ
รู้สึกอยากอยู่ต่อนะเอาตรงๆเพราะว่าด้วยแบบช่วงนี้เรามาช่วงหน้าหนาวเนาะอากาศที่พักแล้วก็อาหารการกินรวมถึงอีเวนต์เนี้ยแค่นั่งเฉยๆดูคนที่เขาแบบรักรถชอบรถกับงาน Honda Fest อ่ะก็ joy แล้วอะไรอย่างงี้ แล้วก็ที่นี่เราอาจจะไม่ได้รีวิวเรื่องอาหารการกินไม่เป็นไร เพราะว่าคนเยอะพื้นที่เขาใหญ่อ่ะก็มันมีทั้งร้านอาหารคาเฟ่เยอะแยะมากมายให้เลือกเนาะที่พักก็มีหลายรูปแบบ มันไม่จำเป็นที่จะต้องเป็นพูลวิลล่าเหมือนพวกเรา มันอาจจะแบบข้างในรีสอร์ทหรือว่าแบบในอุทยานอะไรเงี้ยช่วงฤดูหนาวอ่ะก็เขาใหญ่ก็น่าจะเป็นอีกที่ท่องเที่ยวหนึ่งที่น่าสนใจสำหรับทุกคน
สนุกดีนะวันนี้ ซึ่ง 1 ปีมีแค่ครั้งเดียวสำหรับ Honda Fest ครั้งหน้า 2025 ก็อาจจะต้องเป็นสถานที่ใหม่คิดว่าเพราะเขาจะเปลี่ยนสถานที่ไปเรื่อยๆ
ครั้งนี้ก็ได้มาในแนวแบบพูลวิลล่า ตอนแรกคิดว่าคนน้อยเราจะมีกิจกรรมอะไร เราจะทำอะไรอะไรเงี้ย แต่พอมาแล้วมันก็ไม่ได้ขาดเลย แบบว่ามีกิจกรรมเยอะมาก ไม่ขาดทำให้ภูรู้สึกว่าภูสนุก happy แล้วก็ได้แบบว่า relax เขาเรียกว่าอะไรผ่อนคลาย
ได้พักผ่อน
พักผ่อนเหมือนพักผ่อนเลยเนาะเหมือนพักผ่อนไหม
พักผ่อนพักผ่อน
<laughs> ครั้งแรกที่ภูมางาน Honda Fest หรือว่าเกี่ยวกับงานรถแบบนี้นี่คือครั้งแรกครับใช่ก็ตื่นตาตื่นใจแล้วก็เหมือนปลุกความอยากในวัยเด็กตอนที่เป็นวัยรุ่นอะที่เราแบบอยากจะแต่งรถอะมันกลับมาอีกครั้งอะไรอย่างเงี้ยมันรู้สึกว่าใจมันก็อยากจะซื้อรถมาแต่งเล่นเหมือนกันนะอะไรเงี้ยพอมาดูแล้วพอมีรถสวยๆเยอะเลย
อาหารอร่อยที่พักดีหลายอย่างดีมากครับ มาเที่ยวเขาใหญ่แล้วก็ Honda Fest ก็เปิดโลกเหมือนกับพี่ภูดิตเลย จริง ๆ ก็ต้องบอกว่าปีหน้าไม่ควรพลาดสำหรับ Honda Fest ครับ
ฝากทุกคนกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยสำหรับ EP ต่อๆไปกับวันนี้พวกเราทุกคนขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีที่ขึ้นดังต่อไปนี้ ถ้าอยากจะติดต่อโฆษณาหรือว่าสนับสนุน เดี๋ยวเราจะขึ้นฝ่ายการตลาดของเราไว้ให้เบอร์โทรติดต่อการตลาดสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณครับบ๊ายบาย
อย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ PTG Entertainment นะคะ